สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Oris Aquis Sun Wukong Artist Edition เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกา Oris ที่แพงที่สุดเท่าที่ผมเคยซื้อมาแล้วนะครับ จริงๆ เรียกว่าเป็นแพงที่สุดของแบรนด์ในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าราคาค่าตัวเนี่ย ตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูบนเว็บไซต์ของ Oris ในต่างประเทศนะครับ จะอยู่ที่ 26,000 Swiss ฟรังก์นะครับ คูณเป็นเงินไทยตอนนี้นะจะตกอยู่ประมาณ 1 ล้านเศษๆนะครับ ประมาณ 1 ล้านหลักหมื่นเลยแถวๆนี้ซึ่งถือว่าเป็น Oris ที่ราคาสูงมากๆนะครับ สูงกว่า Oris Aquis ทั่วไปเนี่ยประมาณ 10 เท่าเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ ว่าทำไมนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันถึงมีราคาสูงได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำไมผมถึงกล้าซื้อมาใช้งานนะครับ วันนี้มาคุยกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเล่าก่อนนะครับว่านาฬิกาตระกูลซุนวูคงเนี่ย Oris เขาออกมาทั้งหมด 2 รุ่นนะ รุ่นแรกเนี่ยจะเป็น Limited Edition นะครับ เป็นตัวหน้าน้ำเงิน แล้วก็หน้าตาเนี่ยจะออกแนวแบบพิมพ์นิยมหน่อยนะครับ ก็ดูใส่ใช้งานง่ายดีนะครับ มีกิมมิคของซุนวูคงอยู่ในหน้าปัดประมาณหนึ่ง ซึ่งตัวนั้นเนี่ยราคาก็ไม่ได้แรงนะครับ ราคาก็อยู่ในระดับเดียวกับพวก Limited ทั่วไปนะครับ แต่ว่าเขาจะมีการผลิตตัวซุนวูคง Edition เนี่ยออกมาอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ ก็คือซีรีส์ที่เรียกว่า Artist Edition นั่นเองนะครับ โดยที่ตระกูลนี้เนี่ยจะเป็นการผลิตหน้าปัดแบบ Handmade นะ ซึ่งจะทำมาแค่ 72 เรือนทั่วโลกเท่านั้นนะครับ โดยที่ตัวเลข 72 เรือนเนี่ย มันก็เป็นตัวเลขของจำนวนร่างที่ทางซุนวูคงหรือว่าหงอคงเนี่ยสามารถแปลงร่างได้นะ ซึ่งพอพูดชื่อซุนวูคงหรือว่าหงอคงขึ้นมาเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะคุ้นๆกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวละครตัวหนึ่งจากเรื่องไซอิ๋วนะครับ ที่แบบเป็นบอดี้การ์ดของพระถังซัมจั๋งอะไปแสวงบุญที่ชมพูทวีปนะครับ คนที่เป็นเด็กก็น่าจะเคยดูซีรีส์เคยดูการ์ตูนกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องซุนหงอคงเนี่ยมีมานานมากๆแล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นแอนิเมชันมาก่อนนะ ในปีตั้งแต่ปี 1960 1961 เลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในตอนหนึ่งของแอนิเมชันนั้นเนี่ยมันจะมีช่วงที่ซุนหงอคงเนี่ยต้องดำลงไปที่วังมังกรใต้น้ำอ่ะเพื่อไปเอาอาวุธที่เป็นกระบองยืดหดได้ของเขาอ่ะที่คอยค้ำจุนโลกค้ำจุนน้ำอยู่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งภาพของวังมังกรนั้นอ่ะมันก็คือภาพที่อยู่บนหน้าปัดตัวนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าภาพในการ์ตูนแอนิเมชันกับภาพบนหน้าปัดเนี่ยมันใกล้เคียงกันขนาดไหนนะครับ ออกมาประมาณนี้ เขาก็มีการหยิบเอาภาพนั้นนี่แหละนะครับมาดีไซน์อยู่บนหน้าปัดอย่างที่เราเห็นนั่นเองนะครับโดยความพิเศษมากๆเลยของหน้าปัดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การ painting ลวดลายธรรมดานะ เรือนนี้เนี่ยจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า cloisonné นะครับ ซึ่งเทคนิค cloisonné เนี่ยเรียกว่าเป็นวิธีการผลิตหน้าปัดแบบโบราณจากยุคเก่ามากๆนะ วิธีการทำของเขาก็คือเขาจะนำเอาแผ่นแบบเป็นแผ่น white gold ทองคำขาวนะครับ แบนๆกลมๆนะ เอามาเป็นฐานของหน้าปัดก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการนำเอาลวดเป็นลวดเงินนะครับ เอามาตีเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ดัดเป็นเส้นเล็กๆ บางๆ มีความสูงนิดหน่อย แล้วก็มาขึงอยู่บนหน้าปัดนะครับ เป็นแอ่งเป็นตามลวดลายนะครับ เอาอย่างง่ายๆนะครับ ก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ไอ้เส้นที่เราเห็นเป็นเส้นๆเงินๆแบบหมุนไปหมุนมาเห็นสะท้อนแสงแวบวับแวบวับเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยคือเส้นเงินที่เขาเอามาขึงทำเป็นกระเปาะเป็นร่องนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้โครงมาแล้วปั๊บเนี่ยเราก็ค่อยเอาผง enamel ที่แบบมันบดละเอียดมาเป็นผงอะที่แบบผสมน้ำผสมสารมาแล้วอะเอามาค่อยๆเหยาะลงไปแต้มๆลงไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ซึ่งกระบวนการแต้มนี้มันก็ต้องใช้เทคนิคในการทำดีไซน์การระบายสีการออกแบบที่แบบมันต้องเป็นช่างฝีมือชั้นสูงมากๆนะ ซึ่งบนโลกนี้เนี่ยมีช่างที่ทำอะไรแบบนี้แบบเซียนๆอ่ะแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่แบบทำได้โดยง่ายเลยนะ แล้วพอเขาเอาผงพวกนี้มาแต้มๆแล้วนะครับ ก็ผสมกันไปนะ เอาอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะสมมติว่าไอ้ตรงช่องบางช่องที่แบบมันมีหลายสีอะไล่จากน้ำเงินเข้มไปเป็นน้ำเงินอ่อนเนี่ยมันก็คือการนำเอาผงของแต่ละสีอะมาค่อยๆหยอดลงไปนะครับอยากให้มันเป็นการ gradient ก็ต้องค่อยหยอดแบบลงไปแบบเติมสีอ่อนขึ้นเรื่อยๆอ่อนขึ้นเรื่อยๆเข้าไป ซึ่งจังหวะที่มันเป็นผงอยู่เนี่ยมันจะยังมองไม่ออกนะว่าหน้าตาออกมามันจะเป็นยังไงมันจะสวยแบบไหนมันจะไล่สีดีไหมนะครับสุดท้ายเนี่ยพอเขาเติมผงลงไปในทุกตำแหน่งแล้วอ่ะเขาก็ต้องเอาตัวหน้าปัดตัวนี้เนี่ยเข้าไปในตู้อบนะครับเพื่อให้ผงมันละลายแล้วก็หลอมออกมาเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งพอเขาหยิบออกมาปั๊บเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดความ crack หรือว่ามีตำหนิหรือว่ามีจุดบางจุดที่ช่างคนดีไซน์คนออกแบบอ่ะเขาไม่พึงพอใจอ่ะเขาต้องทิ้งหน้าปัดนั้นไปเลยนะคือมูลค่าก็น่าจะหลักเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเพราะว่ามันมีชิ้นส่วนของ white gold อยู่ด้วยทองคำขาวอ่ะแพงอยู่แล้วก็ต้องทิ้งเสียไปเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเริ่มขึงเส้นลวดเงินใหม่นะครับบนแผ่น white gold แล้วก็ระบายสีต่างๆนานาแล้วก็เอาไปเผาใหม่ซึ่งกว่าจะได้ชิ้นที่แบบมัน perfect หรือว่าเอามาใช้เป็นหน้าปัดได้เนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมีการเสียอยู่บ้างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยแหละคือเป็นที่มาที่ไปว่านาฬิกามันก็เลยราคาสูงมากกว่าปกตินะครับเพราะว่าเขาก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดส่วนที่มันเสียไปที่มันเป็นมูลค่าที่มันต้องหายไปในการผลิตอ่ะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่านาฬิกามันเลยราคาแบบเป็นล้านได้นะครับซึ่งหน้าปัดเนี่ยแน่นอนว่าพอได้ยิน story มาแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะต้องคิดว่าโอ้โหมันต้องเนียบมากแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าทำพังทำเสียไปแล้วก็ทำใหม่แต่ในความเป็นจริงต้องบอกงี้นะว่ามันสวนทางกันนะคืออย่างเพื่อนๆลองดูตรงนี้นะครับตรงส่วนที่แบบมันเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านล่างอ่ะเราจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นหน้าปัดที่เนียบมากอ่ะเพราะว่ามันจะมี texture ความขรุขระนะครับความเป็นริ้วๆความแบบไม่เรียบอ่ะอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเอาแม้แต่ส่วนที่แบบมันเป็นลวดเงินเองเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นลวดที่มันคมมากเป็นการผลิตที่แบบมันเป็น laser cut เป็น finishing ระดับเทพนะครับแต่อันเนี้ยมันมีกลิ่นอายของความเป็น handmade ความเป็นงานฝีมืออยู่มากๆเลยอ่ะคืออย่างจุดด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะลองนึกภาพว่าถ้าเกิดเขาจะต้องดีไซน์ตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบเหลี่ยมๆสีฟ้าๆอยู่บนสีน้ำเงินแบบเนี้ยด้วยการเทผงลงไปเอาพู่กันจุ่มๆผงสีต่างๆระบายระบายลงไปอ่ะเขาต้องคิดแบบไหนถึงทำให้ finishing product หรือว่าตอนที่มันเผาเสร็จแล้วอ่ะมันออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้หรือว่าไล่สีแบบนี้ได้นะครับมันยากมากๆเลยนะแล้วก็มันแบบต้องเกิดจากประสบการณ์การผสมสีการจุ่มพู่กันให้มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป การหยอดลงไปให้มันพอดี มันถึงจะออกมาเป็นเฉดประมาณนี้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่านาฬิกาซีรีส์นี้เนี่ยทุกเรือนที่ทำออกมาหน้าตาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ คือไม่เหมือนกันเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าการไล่เฉดสีการทำ gradient ต่างๆนานาเนี่ยถือว่าเหมือนเป็นนาฬิกาคนละเรือนกันเลยอะแต่ว่าโดย mood and tone โดยภาพรวมมันยังได้กลิ่นอายเดียวกันอยู่นะ มันยังเป็นรูปเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าการระบายอ่ะมันต่างกันทำให้คนที่มีนาฬิกาแต่ละเรือนก็จะได้เอกลักษณ์ความ unique เป็นของตัวเองนะครับ เอาง่ายๆเลยแค่รูปโปรโมทกับรูปตัวอย่างนะ ลักษณะการ gradient การไล่เฉดสี การไล่โทนอ่ะก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองขึ้นรูปให้ดูเลยเทียบซ้ายขวาจะสังเกตดูเลยนะครับว่าไอ้ตรงแบบที่มันเป็นชานชายคาด้านบนเนี่ยก็ต่างกันประมาณนึงเลย ซึ่งนี่แหละก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Cloisonné Enamel แบบนี้นะครับ ก็เป็นหน้าปัดที่แบบโอ้โหโดยภาพรวมถือว่าเรื่อง story ที่มาที่ไปคือล้ำค่าอลังการมากนะครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องนะคือคนที่เป็น artist ที่ทำตัวหน้าปัดตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำทุกวันนะครับ คือเขาเหมือนเป็นแบบช่างฝีมือที่มีงานอื่นอยู่ด้วยอ่ะ คือเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหน้าปัดนี้ของ Oris อยู่แล้วอ่ะ โดยหน้าปัดอันนึงเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้เวลาอย่างต่ำๆเนี่ย3วันในการผลิตนะครับ ดังนั้นปีปีหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเรานับจำนวนชั่วโมงในการทำของหน้าปัดเขาอ่ะเขาจะทำได้แค่เดือนหนึ่งไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะ คือจากที่ผมได้ข่าวมาเดือนหนึ่งเขาจะทำได้แบบไม่เกิน 2-3 ชิ้นอ่ะ หมายความว่าตั้งแต่นาฬิกาเปิดตัวมาเนี่ยปีกว่าๆเนี่ยนะครับเขาสามารถผลิตนาฬิกาได้เนี่ยไม่ถึง 20-30 เรือนเท่านั้นนะครับ ประมาณว่าตัวเลขบอกว่าจะทำ72 เรือนน่ะ แต่ตอนนี้กำลังการผลิตหน้าปัดมันยังได้แค่ครึ่งเดียวอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเล่าสู่กันฟังนะ แบบน่าสนใจมากนะครับ ถือว่าแนวมากๆเลย คือสุดท้ายแล้วเนี่ย เอาจริงๆจะครบ 72 หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ ช่างอาจจะแบบไม่ทำละติสนะครับ เบื่อไปก่อน เหนื่อยละเลิกดีกว่า มันอาจจะจบแค่นั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่มีใครตอบได้นะ ก็เป็นเรื่องของหน้าปัดที่แบบเรื่อง story เรื่องที่มาที่ไปนี่คือดีงามมากๆนะครับ ส่วนเรื่องความสวยงามเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเอาจริงๆนะสมมติว่ามันไม่มีเรื่องราว story ที่ผมพูดมาเลยนะครับสมมติว่ามันเป็นนาฬิการาคาแบบ 80,000 บาท100,000นะครับหน้าปัดด้านในเป็นปริ้นลายมาเลยนะครับปริ้นลายมาเรียบๆไม่มีเทคนิคชั้นสูงอะไรทั้งสิ้น ผมก็ยังมองว่านี่คือหนึ่งในนาฬิกาที่สวยมากแล้วก็ถูกจริตผมมากที่สุดเรือนหนึ่งของ Oris อยู่ดีนะครับคือต้องบอกว่าตอนที่นาฬิกาเรือนเนี่ยมันเปิดตัวมานะครับผมเห็นรูปก่อน ผมยังไม่ได้ดูราคาเลย เพราะว่าผมก็รู้อยู่แล้วว่านาฬิกาตระกูล Oris Aquis เนี่ยเต็มที่มันก็ไม่เกิน150,000นะครับ ต่อให้ใช้เครื่อง caliber แบบใหม่เป็นตัว limited ยังไง มันก็แบบแสนต้นน่ะแสนกลางๆ ไม่ถึง 200,000 อยู่แล้ว พอรุ่นนี้ออกมาปั๊บนะครับ ผมสั่งจองไปที่ตัวแทนเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมขอเรือนนี้เรือนหนึ่งนะครับ จองก่อนรู้ราคานะครับ ซึ่งพอทางแบรนด์แจ้งราคามาเนี่ย ผมก็อ๋อโอเคนะครับ ประมาณ 2,000 กว่ายูโร โอเค คูณมาก็แสนกว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนั้นก็ถูกดีราคาไม่ได้แพงมาก แต่พอผมมาดูตัวเลขดีๆนะครับ มาดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเอ๊ะ ทำไมเลขศูนย์มันเกินมานะครับ เว็บ Oris มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เป็น error ของเว็บหรือเปล่า เติมศูนย์มาเกินตัวหนึ่งไหม เพราะปกติตัวเลขมันจะแบบ 4 ตัว 2,400 2,800 3,200 อะไรแบบนี้นะครับทำไมตัวนี้มันเป็น 24,000 ราคาในตอนนั้นนะ มันยังเป็น 24,000 อยู่นะครับ ผมก็เช็คไปเช็คมา ปรากฏว่านั่นคือราคาจริงๆนะครับ คือแบบผมก็แบบโอ้โห คูณเป็นเงินไทยตอนนั้นดูนะครับโอ้โหจิ้มไปจิ้มมาประมาณ 900,000 นะครับค่าเงินตอนนั้นพอเห็นราคาปั๊บผมก็โอเคถอยท้อนะครับกลับบ้านเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเกินตัวมากๆนะครับผมไม่น่าจะซื้อนาฬิกา Oris ที่ราคาเกือบเกือบล้านได้อะในตอนนั้นนะครับก็เลยถอดใจไปละทั้งที่ผมชอบเรื่องหน้าตาเขามากเพราะว่าเอาจริงๆนะต่อให้ผมไม่อินหงอคงเลยนะครับคือผมก็เคยดูมาอยู่บ้างแหละตอนเด็กๆอะแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความอินอะผมจะชอบการ์ตูนฝั่งญี่ปุ่นมากกว่านะครับพวกดราก้อนบอลพวกนารูโตะวันพีซพวกเนี้ยผมจะชอบมากกว่าเยอะแต่ตัวเนี้ยผมมองว่าแค่เรื่องหน้าตาของเขาอะต่อให้มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับหงอคงเลยหรือว่าเรื่องราวพวกนั้นเลยอะมันก็สวยมากๆอยู่ดีนะครับคือด้วยความมินิมอลด้วยความเรียบง่ายสังเกตดูนะว่าด้ามปัดเนี่ยจะไม่มีการสกรีนโลโก้ Oris เลยนะครับซึ่งถือว่าหาดูได้ยากมากนะแล้วก็ไม่มี lug marker ด้านในเลยนะครับเอาแค่นี้ผมก็ซื้อแล้วอะนะครับถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ผมถูกชะตาถูกใจมากๆอะแต่ก็นะครับสุดท้ายก็ผ่านไปปล่อยเวลาผ่านเนิ่นนานไปนะครับก็ไม่มีโอกาสได้ซื้อเลยจนกระทั่งจุดเปลี่ยนเนี่ยมันมาอยู่ที่ผมอะไปเจออีกรอบนึงที่งานนาฬิกานะครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันยังมีขายอยู่นะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะแบบหมดอย่างรวดเร็วเลยนะครับถามไปถามมาเนี่ยในไทยยังเหลืออยู่2เรือนเท่านั้นนะครับแล้วก็แบบตอนนั้นอ่ะมันเป็นงานนาฬิกาด้วยมันมีโปรแรงมากๆนะครับคือโปรนาฬิกาหลายๆคนจะรู้ว่าลดหนักมากอยู่แล้วนะครับก็เลยสอบถามทางแบรนด์ดูว่าอ่ะเรือนเนี้ยมีโปรยังไงนะครับมันลดได้สูงสุดเท่าไหร่คุยไปคุยมาราคาที่ตกลงกันไว้อะลดออกมาแบบโอเคเลยอะนะครับถือว่าอยู่ในจุดที่แบบผมคิดว่าผมซื้อได้อะก็เลยสุดท้ายตัดสินใจซื้อเลยนะครับแต่ว่าตอนจะซื้อเล่านิดนึงนะว่าในงานอ่ะมันจะมีโชว์แค่เรือนเดียวแต่ว่าทางแบรนด์อ่ะบอกว่ามันมีอยู่2เรือนนะครับทั้งประเทศไทยเหลืออยู่แค่2เรือนละผมก็เลยนัดทางแบรนด์เนี่ยไปดูที่ทางศูนย์ใหญ่เลยนะครับเพื่อที่จะเอา2เรือนนั้นนะมาเลือกว่าผมอยากได้เรือนไหนโดยที่ถ้าเกิดใครอยากจะดูคลิปบรรยากาศการเลือกเนี่ยผมทำคลิป vlog ไว้แล้วนะครับก็ลองไปไล่ตามดูย้อนหลังกันได้นะครับสุดท้ายก็ลองเอามาเทียบกันนะครับเรือนนั้นเรือนนี้ finishing บางจุดมันอาจจะต่างกันการไล่สีเฉด gradient ต่างกันนิดหน่อยก็ลองเทียบกันดูสุดท้ายชอบเรือนนี้มากกว่าก็เลยเอาเรือนนี้มานะครับซึ่งสุดท้ายก็มาอยู่ในมือผมแล้วก็ได้ใส่ใช้งานจนได้นะต้องบอกว่าโอ้โหฟินสุดๆนะครับคือรีวิวนี้ผมคงไม่ลง detail สเปคมากนะเพราะสเปคมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับอยากจะมาเล่าความรู้สึกเล่าประสบการณ์ในการใช้งานซะมากกว่านะคือเรือนนี้หลังจากที่ผมใช้งานมาแล้วนะต้องบอกว่ามันเป็นนาฬิกาหนึ่งเรือนที่แบบมันเหมือนเป็นงาน masterpiece งาน art บนข้อมืออะแค่ผมวางไว้เฉยๆอย่างเงี้ยวางไว้เฉยๆเรียบๆเลยนะครับแล้วก็ผมนั่งมองอะผมก็รู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วนะครับคือมันสวยมากอะมันสวยแล้วมันเหมือนดึงดูดผมเข้าไปในหน้าปัดเลยอะผมไม่เคยเจอนาฬิกาที่มันทำให้ผมรู้สึกแบบนี้มาก่อนนะครับอันนี้คือเรือนแรกๆเลยที่แบบมันละสายตาไม่ได้จริงๆเวลาผมใส่เรือนนี้ไปออฟฟิศนะครับแล้วแบบเวลาเราต้องแบบถอดนาฬิกาออกใช่ไหมเพื่อแบบพิมพ์งานคอมจะได้ให้มันไม่ขูดเยอะมากอะแต่เอาจริงตัวนี้ก็ขูดเยอะนะอันเนี้ยเพราะผมใส่บ่อยมากเลยนะครับรอยยังไงก็มาอยู่ละก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็มีประมาณนึงแต่ว่าก็จะพยายามถอดไว้ในจังหวะที่มันต้องใช้คอมเยอะๆจริงๆผมก็จะถอดเรือนนี้อยู่ในมุมที่ผมมองเห็นได้ง่ายอ่ะคือผมก็จะใช้แบบพวกอย่างเงี้ยแท่นวางอ่ะแล้วก็วางนะครับวาง ตั้งโชว์ไปผมก็นั่งมองไปทำงานไปเบื่อๆอยากพักสายตาก็หันกลับไปมองนาฬิกาที่มันแบบเป็นภาพดูสวยงามเหมือนเป็นภาพตกแต่งโต๊ะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับก็ใช้ชีวิตกับนาฬิกาแบบนี้นะครับคือเหมือนเป็นงาน art ชิ้นหนึ่งที่มันติดตัวเราไปด้วยตลอดเวลาจริงๆอ่ะแค่นั่งมองนั่งเสพก็มีความสุขแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆสำหรับผมนะส่วนหนึ่งแน่นอนมันอาจจะเป็นเรื่อง story เรื่องความยากในการซื้อเรื่องราคาด้วยแหละที่ทำให้เราอินกับนาฬิกาเป็นพิเศษนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นคนชอบสีโทนนี้อยู่แล้วต่อให้ราคามันไม่ได้แพงมันเป็นนาฬิการุ่นไม่ limited ผมก็ซื้ออยู่แล้วบอกได้เลยนะครับทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้ยังไงก็ไม่พลาดอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของการใช้งานของเรือนนี้นะครับส่วนเรื่องสเปคอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมไปเร็วๆแล้วกันนะว่าเรือนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะตัวเครื่องของเรือนนี้ก็เป็น caliber 400นะครับก็ความโดดเด่นของเครื่องนี้แน่นอนนะครับสำรองพลังงานเนี่ย120 ชั่วโมงเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆแล้วก็เดินด้วยความถี่ 28,800 vph นะครับความแม่นยำต่อวันนี้ก็คือบวกลบแบบ4วิ5วิเท่านั้นนะเรียกว่าเดินตรงมากๆนะใช้งานจริงก็หายห่วงด้วยนะครับไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแล้วก็ตัวขอบเนี่ยสามารถหมุนได้นะครับซึ่งสเกลเนี่ยจะสังเกตดูว่ามันจะมีขีดหนึ่งที่แบบมันเป็นขีดคู่อ่ะไอ้ตรงเนี้ยคือ 12 นาฬิกานะแต่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับเราจะหมุนยังไงก็ได้เพราะว่าหน้าตาเนี่ยขีดมันดูใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆจะใช้แบบนี้ก็ได้เอา marker เนี่ยไว้ตรงขวาก็ได้และที่เหลือก็ทำหน้าที่เป็นขีดบอกตำแหน่งชั่วโมงไปซึ่งการอ่านค่าต้องบอกว่าทีแรกกังวลเหมือนกันนะครับว่าจะอ่านค่าได้ยากมากแต่ในการใช้งานจริงถือว่าง่ายนะง่ายกว่านาฬิกาหลายเรือนเลยเอาตรงๆง่ายกว่า Cartier Tank รุ่นที่มันเป็นหน้าดำล้วนที่ผมมีอีกนะครับอันนั้นอ่านยากมากอันเนี้ยด้วยความที่มันมีขอบขีดด้านนอกอย่างเงี้ยมันก็พอจะบอกได้ว่าตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณกี่นาทีนะครับอย่างตอนเนี้ยกวาดตาดูเร็วๆก็จะเห็นว่าอ่ะ10 โมงนะครับประมาณ28ประมาณแบบนี้อ่านค่าได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับส่วนเรื่อง lume เรือนนี้มี lume มาให้ด้วยนะอันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับก็คือขาวๆบนเข็มเนี่ยอันนี้ก็เป็น lume ที่เรืองแสงในที่มืดได้ดีนะครับเป็น BGW9 นะส่วน case size ก็มาในไซส์ที่ดีมากนะไอ้ตรงจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามาในไซส์ประมาณ41มิลความหนาอยู่ที่ 13.4 มิลนะครับส่วน lug to lug ผมวัดแบบกลางที่สุดเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 47.1 มิลเท่านั้นซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลา Oris ทำ Aquis รุ่น Limited ออกมาเนี่ยโดยส่วนมากนะมันจะไปอยู่บนตัวเรือน 43.5 มิลซึ่งมันเป็นไซส์ที่ผมแบบโอเคผมก็ใส่ได้ผมชอบใหญ่ๆแหละนะครับแต่ว่า fitting อ่ะมันจะไม่พอดีเท่ากับ 41 มิลอยู่แล้วนะครับ 43 มันจะดู oversize ดูแบบสมบุกสมบันไปเลยอ่ะซึ่ง มันก็หนักด้วยนะครับใส่นานๆผมก็แบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่พอเรือนนี้มันมาอยู่บน 41 มิลอ่ะผมรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันเป็น perfect size สำหรับผมจริงๆนะครับคือผมชอบนาฬิกาไซส์ใหญ่แต่ก็ต้องการความใส่สบายอยู่ดังนั้น Aquis ไซส์เนี้ยมันตอบโจทย์เรื่องนี้มากๆนะครับคือมันใส่ง่ายใส่สบายมากเพราะว่า lug เขาอ่ะสังเกตดูว่า lug จะไม่ยื่นออกมาจากตัวเรือนเยอะมากเท่าไหร่เลยนะครับจะยื่นมาแค่นิดเดียวเท่านั้นดังนั้นเรื่อง fitting เรื่องอะไรเนี่ยโอเคมากๆเลยสำหรับข้อมือเล็กๆนะครับส่วนน้ำหนักนะครับอันนี้เวอร์ชันตัดสายออกไป เยอะเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 149 กรัม ส่วนของสายเนี่ยก็มาใน standard ของ Oris Aquis ทั่วไปเลยนะครับ ด้านข้างขัดเงาตรงกลางขัดด้านนะครับ แล้วก็ลักษณะการลู่สายของเขาเนี่ยจะลู่มันเร็วมากนะ ตรงนี้จะแบบมีความเอียงอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงปลายตรงนี้ฝั่งนี้จะแบบสายเล็กเลยนะครับ ความกว้างจะเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น ส่วน buckle มาแนวแข็งแรงแข็งแรงเลย แล้วก็การตัดสายเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ ผมตัดไปก็จริงๆ ถือว่าตัดไปเกลี้ยงเลยนะ คือแทบไม่เหลือให้ตัดอีกแล้วนะครับ ดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กกว่าผมอ่ะจะใส่เรือนนี้ไม่ได้นะ เล็กสุดที่ใส่ได้ก็คือ 5.5 นิ้วนะครับ อันนี้ใครจะซื้อก็ลองดูไว้ก่อนนะครับ เรื่องของ sizing ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ finishing ตัวเรือนเรื่องคุณภาพการผลิตต่างๆ นานา ถ้าถามว่าต่างกับรุ่นที่ราคาแสนกว่าบาทไหม ต้องบอกว่าเหมือนกันเป๊ะนะครับ คือไม่ได้มีความพิเศษตรงที่ตัวเคสด้านนอกเลยนะ ความพิเศษเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ในหน้าปัดด้านในทั้งหมดเลย ตัวเคสด้านนอกคือ Oris Aquis มาตรฐานเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับสำหรับรุ่นตัว Limited นี้นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ คือ Oris Aquis เนี่ยเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ทำคุณภาพการขัดเงา finishing ต่างๆเนี่ยมาได้ดีแบบมากๆอยู่แล้วนะครับ คือดีเวอร์เลย เรื่องเหลี่ยมมุมอะไรแบบนี้คือจับแล้วฟินสุดๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าโอเค เราก็ได้เคสที่คุณภาพดีใส่ใช้งานยาวๆได้สบายๆนะครับ อยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนก็ออกมาประมาณนี้นะ เนี่ยเพื่อนๆลองดูมิติเรื่องหน้าปัดเรื่องสีสันเวลาอยู่บนข้อมือผมนะครับ มันแบบมันเหมือนดูดเราเข้าไปจริงๆอะแล้วก็จังหวะที่เวลาเราหมุนเจอแสงอะแล้วมันแบบสะท้อนสีเงินเงินออกมาจากตัวขอบอะมันเหมือนแบบเป็นภาพสามมิติเลยนะครับ คือมันสวยมากนะ สวยชนิดที่ว่าผมแบบนั่งมองได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆนะครับ เป็นนาฬิกาที่แบบโหชอบมากจริงๆนะ อันนี้เรียกว่าขึ้นหิ้งลูกรักอันดับต้นๆของผมในคอลเลกชันเลยนะครับ แซงพวกนาฬิกาอื่นๆ ไปแบบชนิดไม่เห็นฝุ่นเลยอะอย่างเงี้ยแค่มองก็ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆละนะครับ สวยงามมากๆ ส่วนเรื่องการใส่ใช้งานทั่วไปผมก็ใส่บ่อยมากนะเรือนนี้อย่างที่เห็นนะครับรอยอะไรแบบนี้มาเต็มมาเยอะเลย ซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เพราะว่าตัวเคสด้านนอกเอาจริงๆมันก็เป็นนาฬิการาคาแสนกว่าบาทอะสมมติว่ามันมีปัญหามันพังขึ้นมา ผมก็เปลี่ยนอะไรพวกนี้มันราคาไม่แพงอยู่แล้วนะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อดีของนาฬิการาคาแพงที่แบบมันแพงที่หน้าปัดก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเคสด้านนอกอะเวลามีปัญหาอะไรมันเปลี่ยนได้อย่างง่ายเลย ไม่เหมือนกับนาฬิกาที่มันแพงที่ตัวเรือนนะครับ อันนั้นอะสมมุติว่าเป็นข้อพังไปอันนึงมีปัญหาอย่างนึงเปลี่ยนทีนึงนี่คือหลักหมื่นหลักแสนเลยนะ แต่อันเนี้ยเรียกว่าสบายใจในการใช้งานมากๆนะครับ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยกังวลเลยนะครับ จะไปขูดขีดอะไรไปชนนั่นชนนี่ไปขูดพื้นโต๊ะปักปักอย่างเงี้ย เต็มที่เลยนะครับ สบายมากก็ถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนแพงเรือนหนึ่งอ่ะที่เวลาใส่ใช้งานก็ถนอมเท่ากับนาฬิการาคาแบบเริ่มต้นอ่ะราคา entry ราคาทั่วไปได้เลยนะครับ ใส่ใช้งาน happy ดี มาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับสำหรับคนที่เริ่มอยากได้เรือนนี้นะ คือตอนที่ผมกำลังจะซื้อเรือนนี้เนี่ยทางแบรนด์แจ้งมาว่ามีลูกค้าอีกคนหนึ่งอ่ะอยากได้เหมือนกันนะครับกำลังอยากจะเทียบเลย แต่ว่าผมอ่ะได้เลือกก่อนเพราะผมก็นัดอะไรเข้าไปก่อนนะครับก็ ตัดสต็อกไปละเรือนหนึ่งนะครับ แล้วก็เหลืออีกเรือนหนึ่งเท่าที่ผมรู้รับทราบตอนที่ผมได้มานะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่คลิปนี้ on เนี่ยมันจะไปแล้วหรือยังนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจก็ลองทักไปถามทางแบรนด์ Oris ประเทศไทยดูก็ได้นะครับ อันนี้ตัวแทนไม่มีขายนะ ไม่ต้องถามตัวแทนเลยนะครับ มีแค่สำนักงานใหญ่เท่านั้นเลย ก็ลองไปทักกันดูนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งในตัวในตำนานของ Oris เลยนะครับ แล้วก็คนที่เป็นแฟน Oris หรือว่าเป็นสาวกที่มีมาทุกเรือนละนะครับ เก็บสะสม Oris มาเสียเงินไปเป็นหลายล้านล้านละนะครับ ถ้าอยากจะได้ตัวสุดทางของ Aquis จริงๆ ก็คือต้องเรือนนี้นั่นแหละนะครับ ซึ่งในไทยเท่าที่ผมทราบนะ อันนี้ผมกระซิบนิดนึงนะ ตอนนี้มีคนเป็นเจ้าของเรือนี้อยู่แล้ว 4 คนนะครับ 4 ท่าน ซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เป็น1ใน 4 อีก 3 คนผมยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้เจอตัวจริง หรือว่าใครที่แบบเจอผมในงานอย่างเงี้ย แล้วแบบมีเรือนี้รบกวนเข้ามากระซิบบอกกันหน่อยนะครับว่าคุณเป็นหนึ่งในคนที่ครอบครองเรือนี้อยู่นะ ผมอยากรู้จักมากๆนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอื่นๆก็ถามมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ